มาต่อคลิปนี้พี่น้อง ไล่เขามากินหญ้าอยู่ในคอก หม่องปลูก อันนี้ งัวน้อยฮะก็เกิดวันที่26มื้อ ฝนตกพี่น้องมื้อพายุมาก็เลยตั้งชื่อเลย ตั้งชื่อว่าพายุน้องพายุ เป็นตัวผู้ ออก ตอนฝนตก ลักออก แม่มันเป็น ขา กระตุกแล้วท้องแล้วเป็นแล้วบัดออกลูกแล้วบ่เซาเลยเป็นนะคะ ไผมีประสบการณ์ไผมียาหยังกับแนะนำได้เด้อจ้ะ มีโตนศาสตร์เพิ่นบ่ค่ะออกลูกได้4-5 มื้อ ตอนท้องก็ทรมานย่างก็บ่เป็น โอ้ยหนักไปหนาเลยเนี่ย ลูกไปแหงกินนมอยู่จน จ่อยเลยบ่โลนโลนโลน บ้านเมืองเขาไปกินหญ้า มึงเฮ็ดหยังอยู่นี่ ฮะฮะ ไปแล้วไหม ไปเลยไปเลย ธันวาโอ้ยเนาะ ไป มาเลยมาเลยจะมามามา ยามเว้นให้กินข้างนอกพี่น้องยามแลงจะเอาเขามาเล็มข้างในสวน โอ้คือเป็นจังซั่นบัดนี้ บัดย่างได้บัดคือได้ได้พี่น้องบัดยามย่างบ่ได้ก็เป็นขาทกนะคะ ลากขาไปเลยบัดนี้ เบิ่ง บักพายุกำลังขี้ดื้อกำลังหัดแล่นพี่น้องหัดดิดดอง เพิ่นน่ะ มาก็ได้4 มื้อ ไปแล้วปนยาบ่มีก็บ่ยอมกินย่างอย่างเดียว เท่านั้นนะกำลังขี้ดื้อ กำลังหัดแล่น เฮ้ยเฮ้ยแดงแดง เบิ่งซุมพี่เลี้ยงอะไร อ้อมหน้าอ้อมหลัง เฝ้าเบิดมือพี่น้องตั้งแต่ออก 4-5 โตพากันเฝ้า ลีโอ มาเลยมาเลย ชบามามามา สองแม่ลูกก็อยู่ทางใต้พุ่นนะ กินต่อเฟือง พุ่นนะ ลีโอ กัญญา อันนี้ก็หญ้ามีก็บ่กินเลยเลาะหากินแต่หญ้าแห้ง โอ้เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะจั่งเซาขาทกนะ ผู้ใดมีความรู้ผู้ใดมีประสบการณ์ก็แบ่งปันได้เด้อจ้างัวมันขาทก มันบ่เคยเป็นแต่เกิดไอ้พี่น้องมันหาก็เป็นตอนท้องใกล้สิคลอดใน5-6 เดือน คลอดแล้วก็บ่เซาบัดนี้ คลอดได้4 มื้อแล้วนะ เบิ่งนะกว่าสิย่างได้ อีโตนซาดมันพี่น้องเอ้ย แดงแดงแดง คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อจ้า